มีเรื่องให้พูดถึงอยู่ตลอดเลยนะสำหรับ The Flash ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ครั้งก่อนคลิปที่แล้วแล้วมาหลายๆเดือนแล้วนะครับ ก็ผมก็พูดถึง The Flash สองพันยี่สิบสาม นะ ถึงคามิโอที่ผมดูว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะ การเอามาแต่ละคนเนี่ย หลายๆคนก็มีชีวิตหลายๆคนก็เสียไปแล้วนะ แต่เขาก็ยังเอามา เขาน่าจะผูกใจเจ็บหรือว่าโตมากับยุคนั้นนะสำหรับผู้กำกับเอ็ดดี้มาเซราติเนี่ย ต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่น่าพูดถึงเหมือนกันนะครับ ก็คือลูกๆของคริสโตเฟอร์รีฟเนี่ยไม่รู้ว่าทีมงาน The Flash สร้าง CGI เป็นรูปหน้าพ่อเขาแล้วก็เอาไปปรากฏตัวในหนังนะ อันนี้คือตอนแรกผมไม่รู้หรอก จนเขาเพิ่งมาสัมภาษณ์ในไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยกับรายการ Variety Studio นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ สำหรับคริสโตเฟอร์รีฟ superman ในความทรงจำของใครหลายๆคน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ แต่ว่า superman ภาคแรกที่ผมดูเนี่ยก็คือ Superman Return นะ ฉบับเบนนอนเราต่อจากเวอร์ชั่นของคริสโตเฟอร์รีฟเลย สำหรับคริสโตเฟอร์รีฟนะ เขาเล่น superman ทั้งหมด สี่ ภาคนะ superman ภาคแรกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ภาคสอง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ภาคที่สาม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และภาคที่สี่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็มาปรากฏตัวใน Smallville สอง ตอนนะ ในไม่ใช่บทบาทของคลาร์กเคนนะ เป็นตัวละครตัวอื่น ก่อนที่จะไปว่าถึงในหนัง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เรามาดูเรื่องที่เกิดขึ้นกับคริสโตเฟอร์รีฟกันบ้างดีกว่า ซึ่งผมเคยดูหนังของเขามาเยอะพอสมควรนะ อย่าง Somewhere of Time อ่ะ เรื่องนั้นผมชอบมากเกี่ยวกับเดินทางข้ามเวลาอะไรเงี้ย เออ น่าสนใจดีเหมือนกันนะ สำหรับคริสโตเฟอร์รีฟนะ เริ่มมีอาการป่วย อาการป่วยของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาเกิดอุบัติเหตุตกจากหลังม้านะ ทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นอัมพาต เขาต้องนั่งรถเข็น และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อนะ เขาได้ทำกายภาพบำบัด มีการกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้า แต่ก็ไม่ทำให้อาการของเขาดีขึ้นเลยนะครับ เขาจึงเริ่มปลงและเริ่มหันมาสร้างความหวังให้กับผู้คน โดยการก่อตั้งมูลนิธิกับภรรยา เกี่ยวกับการศึกษาและวิจัยเซลล์ และอาการเจ็บไขสันหลัง รวมถึงปัญหาสุขภาพอื่นๆ คริสโตเฟอร์ รีฟนะครับ เสียชีวิตในวันที่ สิบ ตุลาคม ในขณะที่เขามีอายุ ห้าสิบสอง ปี ก็ไว้อาลัยมาณที่นี้นะครับ เรามาว่าถึงตัวหนังกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือ The Flash สองพันยี่สิบสาม สร้างเรื่องอีกแล้วนะ คือตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่าเขาไปขอไม่ขอ เพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องของเบื้องหลังนะครับ แต่วันนี้ ลูกๆเขาบอกเองนะว่าทีมงานไม่ได้มาขออนุญาตเลยที่จะใช้รูปพ่อของเขาเนี่ยไปปรากฏตัวอยู่ในหนังนะ แต่ว่าลูกเขาก็โอเคนะ เขาไม่ได้รู้สึกว่าไม่พอใจอะไรขนาดนั้น เขาก็รู้สึกว่าโอเค เขาไม่รู้ แล้วก็เพิ่งรู้ด้วย คือเรื่องเต็มๆเนี่ยมันมีอยู่ว่าลูกๆของคริสโตเฟอร์ รีฟเนี่ยไปสัมภาษณ์ในรายการวาไรตี้เพื่อโปรโมทหนังซูเปอร์ขีดแมนไม่ใช่ superman โดยตรงนะซูเปอร์เหมือนเป็นสุดยอด คนนี้มันเป็นสุดยอดอะไรประมาณเนี้ยซูเปอร์ขีดแมน คริสโตเฟอร์ รีฟ Story ที่จะฉายปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้มันเป็นหนังเกี่ยวกับตัวคริสโตเฟอร์ รีฟนะครับ ตั้งแต่เขาเริ่มใช้ชีวิตในการแสดงจนถึงเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงคริสโตเฟอร์ รีฟ โดยลูกๆของเขาเนี่ยมีบทบาทในสำคัญในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เขาก็มาคุยกันเรื่องหนังเรื่องนี้นะครับ ทางวาไรตี้อ่ะเขาก็เลยยิงคำถามไปนะครับว่าคุณรู้สึกอย่างไรที่พ่อของพวกคุณเนี่ยได้ไปปรากฏตัวอยู่ในหนัง The Flash สองพันยี่สิบสาม ซึ่งลูกๆของเขาเนี่ยไม่เคยดูเลยนะครับ The Flash เนี่ยเขาก็ไม่รู้เพิ่งจะทราบตอนนี้เองว่าทีมงานเนี่ยเอารูปหน้าพ่อเขาไปใช้นะ เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เลยว่า มันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าทีมงานเนี่ยไม่ได้มาขออนุญาตก่อน แต่ก็ไม่ได้ว่าแสดงอาการไม่พอใจอะไรขนาดนั้นนะ เขาก็โอเค เขาก็ยินดีที่จะตอบคำถามนี้ว่าเขาไม่รู้แต่เรื่องอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ลูกๆของเขานะยังบอกอีกว่ามันเคยเกิดกรณีคล้ายๆอย่างนี้มาก่อน แต่คราวนั้นอ่ะมันเป็นโรงหนังแถวๆบ้านนะ ที่เขาจะโปรโมทโรงภาพยนตร์ เขาก็อยากที่จะ เอาหนังของคริสโตเฟอร์ รีฟเนี่ยไปฉายนะ แล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยคัดเลือกมาว่าควรจะเป็นเรื่องไหนดี ใจจริงโรงหนังก็เขาก็อยากจะเป็น superman แหละ แต่ว่าทางลูกๆเขาบอกว่า งั้นเอาเรื่อง Remain of One นะครับ Remain of One เนี่ยก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่คริสโตเฟอร์ รีฟเขาเล่นนะครับ อาจจะไม่ได้บทบาทเด่นมากนะครับ แต่ว่า มันมีเหตุผลอยู่นะครับ วิล รีฟลูกชายของคริสโตเฟอร์ รีฟนะเล่าว่าในขณะที่คริสโตเฟอร์ รีฟเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะ เขาเคยบอกว่าเขาอยากให้ผู้คนเนี่ยจดจำเขาในฐานะนักแสดงมากกว่าจดจำบทบาทใดบทบาทหนึ่งอย่าง superman เนี่ย แต่เขาก็ยอมรับนะว่าบทบาท superman เนี่ยมันทำให้เขาโด่งดังก็จริงนะ แต่เขาอยากจะให้ผู้คนเนี่ยจดจำตัวเขามากกว่าบทบาทที่เขาแสดง และหนังเรื่อง Remain of One เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหนังที่คริสโตเฟอร์ รีฟเนี่ยภาคภูมิใจมากนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมลูกๆของคริสโตเฟอร์ รีฟเนี่ยจึงเลือก Remain of One ให้ลงหนังมากกว่าที่จะให้เอา superman เนี่ยไปฉาย พอเรื่องอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นนะ มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า แน่ The Flash สองพันยี่สิบสาม เนี่ย พอลองไปหาข้อมูลดีๆนะ ฉากไอ้ที่มีคนมา cameo เป็นพวก superman แบทแมน supergirl อะไรเงี้ย คือ ส่วนใหญ่อะเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อย่างจอร์จรีฟเนี่ยจะเห็นเพียงไม่กี่วินาทีนะ แต่ว่าความทรงจำเกี่ยวกับจอร์จรีฟที่เกิดขึ้นสำหรับแฟนๆหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะจดจำว่าจอร์จรีฟเนี่ยเสียชีวิตไม่ดีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันมีข่าวว่าเขาฆ่าตัวตายนะครับด้วยปืนนะ แล้วว่าเรื่องการฆ่าตัวตายเนี่ยแม่ของจอร์จรีฟไม่เชื่อว่าลูกเขาฆ่าตัวตายนะครับ ก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้แล้วการที่หนังเนี่ยเอาจอร์จรีฟมามันก็มันก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงอ่ะเออมันไม่ควรอ่ะคือผมรู้สึกอย่างนี้นะ อีกคนนึงเลยที่มาไม่กี่วิเหมือนกันนะก็คืออดัมเวสก็เป็นการสร้าง CGI แหละ เพราะว่านักแสดงก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับอดัมเวสเนี่ยแสดงแบทแมนซีรีส์เหมือนกันเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับอดัมเวสนะครับเสียชีวิตในวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเสียชีวิตอย่างสงบนะครับด้วยโรคมะเร็งโลหิตขาว ส่วนคนที่มาร่วมในโปรเจกต์นี้แล้วก็ยินยอมที่จะให้สร้าง CGI ก็คือเฮเลนสเลเทอร์ supergirl หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เธอก็มาในงานโปรโมทของ The Flash เลยนะเออก็ถือว่าโอเคแหละและอีกคนหนึ่งครับที่มาก็คือนิโคลัสเคจแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าในตอนที่ผู้กำกับ เรียกเขามาเนี่ย ผู้กำกับเนี่ยบอกให้เขาลองจินตนาการภาพว่าจักรวาลกำลังล่มสลายแล้วนิโคลัสเคจก็ยืน close up เท่ๆนะส่วนซีนต่อสู้กับแมงมุมอะไรเนี่ยคือ มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับโดย CGI นั่นแหละเขาก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงที่เอ้ยมันมีซีนนี้ได้เหรอแต่เขาก็รู้สึกโอเคนะ ที่ superman ฉบับ ที่เขามีแนวโน้มว่าจะได้สร้างแต่ก็ไม่ได้สร้างไปนะครับแต่โปรเจกต์นี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นน่าเสียดายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นก็โอ้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ superman ผมยาว นี่แหละฮะ cameo ก่อเกิดปัญหาอีกแล้วนะ คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะผู้กำกับเอ็ดดี้มาซูราติเนี่ยก็อยากจะเอามาเหลือเกินร่างกายวอนมากนะครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนักแสดงที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีเยอะแยะมากมายที่ควรจะมาแต่ก็ไม่มาเนี่ยผมก็พูดไปแล้วคลิปที่แล้วว่า แกนกาสตินเนี่ย เป็นคนที่ควรจะมาที่สุดพวกเราเขาบอกว่าไงรู้ไหมเออเราตัดออกเป็นตัวเลือกแรกๆเลยครับ ที่เขาตัดเขามีใครบ้างรู้ไหมมันมันมีอ่า Wonder Woman ฉบับลินดาคาร์เตอร์แล้วก็ไอ้แกนกาสตินเนี่ยผมรู้สึกว่าอือคนอื่นน่ะตัดได้นะแกนกาสตินน่ะตัดทำไมอ่ะ คือเอางี้ดีกว่าถ้าผมทำนะถ้าผมทำหนัง The Flash นะ จักรวาลจะล่มสลายผมจะให้มีแค่แฟลชโผล่มาเลยแล้วก็นักแสดงที่ยังมีชีวิตทั้งหลายเนี่ย แกนกาสตินใช่ไหมเป็นแฟลชจาก ซี ดับเบิลยู จักรวาล Arrowverse เอาจอห์นวิลลี่ชิปมาดิ จอห์นวิลลี่ชิปแม้เขาจะตายไปแล้วในเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth นะครับแต่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหรือว่า Earth ไหนไม่รู้เอามาแบบ Easter egg ขำๆก็ได้แบบ cameo ขำๆเฮ้ยมาวิ่งผ่าน อย่างนั้นมันจะดีกว่าไหมเออเอา The Flash ฉบับ Smallville มาดิเออ เยอะแยะมากมายฮะเขาก็เลือกที่จะเอามาแล้วก็ไม่ขออนุญาตเอาคนที่เสียชีวิตไปแล้วกลับมาแล้วก็นั่นแหละอย่างที่ผมคิดเอาไว้ว่าเขาน่าจะผูกใจเจ็บอะไรเกี่ยวกับยุคสมัยที่เขาเติบโตมา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปในวันนี้ก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็บอกกันมาได้นะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ